เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกาเศษแล้ว คณะคนสร้างพระยังตกแต่ง พระพักตร์ส่วนที่เป็นพระโอษฐ์ของสมเด็จองค์ปฐม ที่เห็นก็คุณสุภัตตากำลัง ตกแต่งหันหน้ามาหน่อย เออคุณสุภัตตา ทีมงานคนสร้างพระ กำลังตกแต่งส่วนที่เป็นพระโอษฐ์เพื่อให้ดูเรียวงาม ให้เป็นปากเป็นกระจับบางสวย สาธุสาธุสาธุ เข้าเขตยามรัตติกาลแล้วของวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบนาฬิกาเศษ คุณสุภัตตาศรีดาคำ ทีมงานคนสร้างพระ กำลังตกแต่ง พระโอษฐ์ของสมเด็จองค์ปฐมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พุทธอุทยานเลาขวัญ สวยงามยิ่งนัก แย้มพระโอษฐ์ พระโอษฐ์เป็นกระจับสวยบอบบาง ทรงแย้มเล็กน้อย นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จองค์ปฐมอันยิ่งใหญ่ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขออนุโมทนาสาธุ สาธุนการบัดเดี๋ยวนี้เป็นเวลาสมควรแล้วที่ผู้มีฤทธิ์มากทั้งหลายที่จะรังสรรค์ปั้นแต่งพระรูปพระโฉมของพระพุทธองค์ ให้มาพร้อมกันไหว้ครู มการบัดเดี๋ยวนี้ให้ชุมนุมเทวดาพร้อมกันสาธุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนะคหาเนเคหวทุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชระทระวิสเมยักขาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา สาธุ มือของข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นจดหว่างคิ้วขอถวายต่างธูปเทียนทอง ดวงตาของข้าพเจ้าทั้งสองดุจประทีปชวาราอันรุ่งเรืองฉายขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสัทธาเทวมนุสสานังนะมามิหัง โอมครุเทวาข้าพเจ้าขอยอกรยินดีคำนบนับรับครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนและปัจจุบัน ครูเลขครูยันครูว่านและครูยาครูตำรับตำราและอาคม ครูนโมกอขอและกอกาอักขระขอมไทยที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนมาสถาพร พุทธังอิทธิฤทธิ์ธัมมังอิทธิฤทธิ์สังฆังอิทธิฤทธิ์ พุทธชัยยะมังคลังธัมมชัยยะมังคลังสังฆชัยยะมังคลังพรหมชัยยะมังคลัง สาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพไทยพรหมาทั้งหลาย เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั่วสากลพิภพจบอสงไขยจักรวาล มีท่านท้าวสหัมบดีพรหมเป็นต้นท้าวสกะเทวราชพญายมราชท้าวมหาราชทั้งสี่พร้อมด้วยอินทกะและบริวาร ตลอดจนภูมิเทวดาลุกขเทวดาอากาศเทวดาแม่พระธรณีแม่พระคงคาและเทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชที่ประสิทธิณ